ที่หลังมาถึงมองบ่ได้ยินเลยนี่ บ่ถึงมองบ่ได้ยินได้ยัง
ขันเป่าแค้น บ่
ก็
จะของที่บ่เห็น
เป็นว่าทางนั้น
บ่ปีนี้บ่ได้มาของ บ่เข้า บ่มา
มาเต็งแล้วยายเอ็มบ่มา บ่ เอาหน่อไม้มาให้
มา จะว่ามาบ่ได้โดน มาแวะๆ มันมาได้โดน
ครับมื้อนี้ก็มาเล่นบ้านสวนกล้วยนะครับ ตำบลต้องปิด อำเภอน้ำเกี้ยง จังหวัดศรีสะเกษนะครับ มาเล่นแถนลงพวงนะครับ มีหมอแคน2คนนะครับ หมอมาครับ2คน FC ท่านใดต้องการเบิ่งนะครับ อยากเบิ่ง เกี่ยวกับเล่นแถนลงพวงนะครับ เขาติดตามชมได้นะครับ ทางช่อง บ่าวหงส์ลูกซาลานะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ ท่านสิบ่พลาดคลิป ดีๆนะครับ ของทางช่องนะครับ ตัวนี้คือ เสียงแคน ไล่เขมรนะครับ เป่าโดยหมอมา จอยนะครับ วังหินนะครับ รับชมนะครับ FC เบิ่งเพื่อความบันเทิงนะครับ นี่คือ วัฒนธรรม ภาคพื้นอีสานใต้นะครับ ของบ้านสวนกล้วยตำบลต้องปิด อำเภอน้ำเกี้ยง จังหวัดศรีสะเกษนะครับ นี่คือวิถีเล่นแถนนะครับ ของเศร้าซวยนะครับ แถนหรือผีฟ้านี่สืบเชื้อสายมาจากบรรพบุรุษนะครับ มีมาอย่างยาวนานนะครับ
เอ้ยก็ เก่า เก่า
หมอมาก็มาไกลนะครับ มาเตาว่าหินนะครับ ม่วนบ่ม่วนก็เบิ่งนะครับ FC ผมก็ว่าม่วนอยู่นะครับ
เออ ยังอยู่เนาะ แล้วก็อยู่เฮือนอยู่เดี๋ยวนี้ นั่นล่ะเมียเพิ่น